สวัสดีค่ะ เด็กเคลื่อนย้ายเป็นศัพท์ใหม่ในสังคมไทยที่ใช้นิยามเด็กกลุ่มหนึ่งที่ต้องเดินทางออกจากภูมิลำเนา ทั้งจากปัญหาความยากจน ภัยพิบัติ สงคราม รวมไปถึงปัญหาความรุนแรงในครอบครัวทำให้เมื่อเด็กกลุ่มนี้ย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทย จึงไม่ได้รับสัญชาติไทย เมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะ ได้มีการจัดงานรณรงค์การคุ้มครองเด็กเคลื่อนย้าย ที่สถานีโทรทัศน์ไทย PBS Gen Z Reporter ได้มีโอกาสร่วมพูดคุยกับเด็กเคลื่อนย้ายกลุ่มนี้ค่ะ พวกเขาต่างถ่ายทอดความหวังและความฝันของพวกเขาผ่านการรวมตัวในครั้งนี้ค่ะ
เด็กเคลื่อนย้ายคืออะไร หลายคนคงเคยได้ยินเป็นครั้งแรก เด็กๆ ก็เป็นเด็กธรรมดาทั่วไป แต่ที่เรียกว่าเด็กเคลื่อนย้ายเพราะว่าเด็กเหล่านี้ไม่มีที่อยู่อาศัยที่แน่นอน เด็กหลายคนไม่มีสัญชาติไทย เพราะพ่อหรือแม่ของเด็กไม่ได้เป็นคนไทย ไม่มีบัตรประชาชน ทำให้เกิดปัญหาในการใช้ชีวิต เด็กๆ ไม่ได้ทำสิ่งต่างๆ ที่ตัวเองอยากทำ
มีตำรวจถามหนูว่าหนูมีวีซ่าไหมแล้วหนูก็ตอบไปว่าหนูไม่มีค่ะ
ของหนูเองนะคะก็เป็นคนที่ไม่มีสัญชาติไทยค่ะ เวลาจะไปไหนนะคะ ก็ยากลำบากนะคะ อาจจะไม่ปลอดภัยด้วยซ้ำนะคะ
นี่คือกลุ่มเด็กเคลื่อนย้ายจากจังหวัดต่างๆ ที่ได้มารวมกลุ่มทำกิจกรรมทำความรู้จักกัน
มาจากอุบลราชธานีครับ มาจากตากครับ
มาจากเชียงรายค่ะ
มาจากอุบลครับ อุบลราชธานีครับ
เด็กๆ ยังได้ฝึกซ้อมการแสดง การร้องเพลง โดยมีพี่ๆ กลุ่มละครชุมชนกั๊บไฟ เป็นกลุ่มที่ส่งเสริมพลังให้เด็กเคลื่อนย้ายตามแนวชายแดน เป็นคนฝึกซ้อมให้กับเด็กๆ
ซึ่งละครที่พวกหนูได้แสดงนะคะ ก็เป็นชีวิตจริงของพวกหนูเองเลยนะคะ ก็คือเป็นการเล่าเรื่องของอดีตนะคะ ว่าพวกหนูมีความยากลำบากแค่ไหนค่ะ
จากการฝึกซ้อมการแสดงละครและขับร้องเพลงของเด็กเคลื่อนย้าย เด็กๆมีความตั้งใจในการฝึกซ้อมเป็นอย่างมากค่ะ เพื่อเป็นตัวแทนของเด็กเคลื่อนย้ายที่มีอยู่ทั่วประเทศ ขึ้นเวทีงานรณรงค์การคุ้มครองเด็กเคลื่อนย้าย เพื่อสื่อสารประเด็นของพวกเขาสู่สาธารณะ
งานรณรงค์การคุ้มครองเด็กเคลื่อนย้าย จัดขึ้นเพื่อให้เด็กๆ ได้ขึ้นเวทีอ่าน และยื่นข้อเสนอถึงผู้ใหญ่ Children on the Move ต่อสังคมให้เกิดการรับรู้ในเรื่องการคุ้มครองเด็กเคลื่อนย้าย การย้ายถิ่นอย่างไรให้ปลอดภัย ไม่ตกเป็นเหยื่อผู้ไม่หวังดี
เด็กไม่รู้เจ็บตรงไหน เมื่อวานนะคะมีเวลาฝึกที่จำกัดนะคะ เด็กก็มาจากหลาย ๆ พื้นที่มารวมกัน
โดยเด็กๆ เริ่มจากการขับร้องเพลงประจำถิ่นของแต่ละคนและแสดงละคร ละครสะท้อนความเป็นอยู่ของพวกเขาว่าต้องเจอกับเหตุการณ์หรือเด็กๆต้องผ่านอะไรมาบ้าง ทั้งเรื่องความยากจน ความรุนแรง ภัยจากสงคราม ประเด็นเด็กเคลื่อนย้ายถือว่าสำคัญมากในระดับอาเซียน เพราะเอเชียเป็นทวีปที่มีเด็กเคลื่อนย้ายมาอาศัยอยู่มากที่สุดในโลก และยังมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกๆปี ส่วนมากเป็นเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี
ถกเถียง ค้นหาวิธีปกป้อง
เด็กเคลื่อนย้ายเหล่านี้ยังรอโอกาสและการยอมรับจากสังคมในการให้ความสำคัญ เปิดใจยอมรับ ทำความรู้จักกับพวกเขาให้มากยิ่งขึ้น
ตัวแทนเด็กเคลื่อนย้าย 45 คนจากหลากหลายพื้นที่ ได้มอบแถลงการเกี่ยวกับประเด็นว่าด้วยความเท่าเทียมทางสถานะบุคคล การศึกษาและการบริการทางสาธารณสุข ให้กับตัวแทนหน่วยงานรัฐของไทย และผู้แทนประเทศไทย ในคณะกรรมาธิการระหว่างรัฐบาลอาเซียน ว่าด้วยเรื่องสิทธิมนุษยชน หากว่าคุณผู้ชมต้องการอ่านแถลงการฉบับนี้นะคะ สามารถอ่านได้ที่ citizenthaipbs.net สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ